Audio Jungle.
โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รอบด้านด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และมีความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียนและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างสมดุล ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณธรรมจริยธรรม โดยการนำของนายสุรัตน์ ประคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา และนางสาวฐิติพร บุญสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา ในการบริหารการจัดการจุดเน้นของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนของเรายึดแนวนโยบาย สิบสาม ข้อ ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหลักในการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยโรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา ได้แบ่งจุดเน้นออก สาม จุดเน้นดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพเด็กและผู้เรียน เรามุ่งยกระดับสมรรถนะของนักเรียน ให้อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ รวมถึงความสามารถเฉพาะด้าน จุดเน้นที่ สอง ครูหนึ่งคน หนึ่งนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เราส่งเสริมให้ครูทุกคนเป็นนักออกแบบการเรียนรู้ มีนวัตกรรมการสอนที่ตอบโจทย์ผู้เรียน และมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice พร้อมร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในชุมชนวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง จุดเน้นที่ สาม การบริหารเชิงรุก โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา เน้นการวิเคราะห์ข้อมูล วางแผนเชิงกลยุทธ์พัฒนาครู บุคลากร และผู้เรียนอย่างมีทิศทาง พร้อมทั้งจัดระบบติดตาม ประเมินผล และสื่อสารกับทุกภาคส่วน ภายใต้จุดเน้นทั้ง สาม ด้านนี้ โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา เชื่อมั่นว่าจะสามารถตอบโจทย์นโยบาย สิบสาม ข้อ ของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้อย่างครอบคลุม ทั้งในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ การส่งเสริมคุณธรรม ความปลอดภัยในสถานศึกษา และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เพราะอนาคตของเด็กไทยไม่สามารถรอได้ โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา จะเดินหน้าพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างนักเรียนให้มีทักษะพร้อมใช้ในชีวิตจริง มีคุณภาพ มีคุณธรรม และเป็นกำลังสำคัญของชาติในวันข้างหน้า